White is the color of flowers in springtime. Red the color of blood through my veins. Blue is the color of when you were leaving.
หนู รองเท้า
Tell me,
ขอรองเท้า หน่อยลูกมาแล้ว
let me know what you
ลีลี่โอ้ยดิ
feel inside. 'Cause you don't know me by name. You don't know me by name. It's like you don't know me by name anymore.
บายบายลูกบายบาย
Some people say that the path you are choosing only leads to where you wanna go.
นี่นะบายบาย เอาอันนี้ นะถือบายบายไม่ได้นะ
And some people say you forgive and forget, but tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know me by name.
ก็มานั่งทำงานนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปฟิตเนสนะคะ เพราะว่ามีไม่ค่อยสบาย มันแบบเหมือน เหมือนเวียนเวียนหัว เหมือน อืม ไม่รู้จะบอกไง รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ก็เลยบอกป๊าป๊าว่า เออ ยังไม่ไปละกัน เดี๋ยวนั่งทำงานเลย แล้วก็เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยมีนัดกับ เอ่อ ร้านทำผมนะคะ ว่าจะไปทำสีผมแล้วก็ตัดผมหน่อยค่ะอืม ไปครับลูกค้า อืม จัสมิน จัสมินกับเจสซี่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะลูก โอเคค่ะ ได้เวลาต้องออกไปทำผมแล้วนะคะ ที่ร้านตรงอีออนนี่เองค่ะ ใกล้ๆ มาอีออนนะคะ แล้วแบบวันนี้คนเยอะมาก ทำไมอะ ที่จอดรถยากจัง นี่ค่ะ ร้านตัดผมร้านนี้นะคะ ก็ ตัดผมมาเรียบร้อยค่ะ คือก็ไม่ได้สั้นมากนะคะป้าป่าเขาบอกว่าให้ไว้ผมยาวนะคะ คือจริงๆก็อยากตัดผมสั้นแต่ ไม่ได้ก็เลยอ่ะบ๊อบค่ะบ๊อบ ปกติต้องสั้นเลย แล้วก็นี่สีผมนะคะ สังเกตนี่ สีค่อยแบบโอเคหน่อย แต่ก่อนสีกระด่างกระดำอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งได้เลิกทำสีผมนะคะเนี่ย จริงๆอ่ะอยากจะผมสีเทา สีมิลกี้ สีอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าสีแนวสว่างแบบนั้นมันต้องกัดผมนะคะ ซึ่งกัดสีผมนี่คือเป็นอะไรที่ไม่อยากกัดอีกแล้วค่ะ ผมมันเสียหนักมากแล้ว ถ้าเราทำผมสีเทานะคะ ผมเทาอ่ะจะอยู่ประมาณไม่เกิน สองสาม อาทิตย์อ่ะ แล้วมันจะกลายเป็นผมแบบผมสีกัดอะค่ะ สีเหลืองทองไปเลยอย่างเงี้ย ก็เลยว่าอ่ะงั้นไม่กัดละกัน งั้นขอเอาสีที่แบบ จะสามารถสว่างได้ที่สุด ก็ได้เท่านี้นะคะ สว่างสุดแล้ว ทีนี้ขั้นต่อไปไปต่อขนตานะคะป้าป่าบอกมาแล้วมีไปต่อขนตาด้วยวัน <laughs> โอเค เดี๋ยวหาวันแล้วก็หาร้านต่อขนตา คือเราต้องหาร้านใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนลดสำหรับ ลูกค้าใหม่ ถ้าเราไปครั้งที่สองก็จะแพงขึ้นนะคะ <laughs> แล้วก็เลยเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะ ผมไม่ได้ไม่ได้สั้นมาก ก็เนี่ยค่ะ ก็คงจะไว้ยาวไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่ป้าป่าบอก แต่ก็คอยตัดไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ อาจจะแบบอยู่ที่ป๊อปแล้วดูแบบสมัยตอนเรียนนะคะ เราจะแบบไม่อยากผมบ๊อบเลย มันเป็นผมทรงเด็กมัธยม เอ้ยแต่นั้นมันสั้นติ่งหูมันก็จะไม่อย่างนี้ พอโตมาก็อยากเด็กนะคะ ก็ผมสั้นไปค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วแบบเด็กๆมาเล่นกันเหรอลูก ป้าป่าให้ออกมาเล่นข้างนอกเหรอ เนี่ยสั่งของไทยมาใหม่นะคะ ร้านที่แบบว่าทำสวยๆอะค่ะ อุ๊ย ขนม ขนมตะโก้ ชอบมาก แล้วก็ขนมกล้วย เอ้ย ขนมอะไรนะ ข้าว ข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็สังขยา อุ๊ย อยากกินหมดเลยอะ แล้วก็นี่เราสั่งอะไรบ้างก็จำไม่ได้นะคะ ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ลืมไปหมดแล้ว ไม่รู้สั่งอะไร จำไม่ได้สักอย่างว่าตัวเองสั่งอะไรนะคะ หน้าตามาอะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกกะปิค่ะ ชอบมาก แล้วนี่ก็น่าจะเป็นสไตล์ห่อหมกนะคะ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ข้าวหมูแดง อุ๊ย กินเลยได้ไหมเนี่ย หิวแล้ว ก็เลยป้าป่าทำไปด้วย ป้าป่าก็กำลังหิวพอดีนะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือ ข้าวคลุกกะปินะคะ เนี่ยเขาทำดีๆอ่ะ ค่อยโอเคหน่อยแบบนี้ ชอบ อุ๊ย อันนี้ขนมจีน อุ๊ย น่ากินมาก มาเป็นเซตใหญ่ อุ๊ย ดีใจ ชอบกินร้านเนี้ย เขาทำดี กินง่าย นี่ของบีก็กินขนมจีนนะคะซึ่งไม่รู้ขนมจีนอะไรนะคะจำไม่ได้แต่แบบน่ากินมากเลยเขาให้ผักมาหลากหลายดีค่ะ
Tell me, let me know what you feel inside.
ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเปิด Japanbb ทัวร์แถวบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับทัวร์ให้ฟังค่ะว่าเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็คือมีจะเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วทัวร์แบบ private ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดอะไรกันยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับเรื่องไกด์อะค่ะก็ไปถามเพื่อนมานะคือเพื่อนเป็นไกด์ก็มีอยู่หลายคน เขาก็บอกว่าบีมีต้องคิดวันหนึ่งสี่หมื่นเยนนะ ค่าไกด์อย่างเดียวไม่ได้รวมค่ารถค่าอะไรบอก โอ้ทำไมแพงกันจัง คือถ้าเป็นแบบนักเรียนแม่บ้านอะไรที่เขารับเป็นไกด์ธรรมดาเขาก็จะคิดกันเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะคะ ต่อวันค่ะต่อวัน อันนี้คือไม่รวมค่ารถค่าอะไรเลยนะคะ ค่าไกด์อย่างเดียว แล้วถ้าเกิดไปจ้างแบบเช่ารถพร้อมคนขับนะคะ หลายๆที่ก็จะเห็นเขาคิดกันเป็นวันนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณ แปดหมื่น เยนค่ะ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลก็ก็เยอะนะคะ ก็ ทั้งวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือบางที่อาจจะมีสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น เยนนะคะ ค่าเช่ารถพร้อมคนขับ ไม่รวมไกด์นะคะ นี่คือคนขับและรถอย่างเดียว หรือถ้าแบบบริการขับไปรับไปส่งที่สนามบิน จากสนามบินนาริตะไปโตเกียว หรือจากสนามบินจูบุไปนาโกย่านะคะ เขาก็จะคิดกันอยู่ที่เที่ยวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนค่ะ อันนี้คือของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่บีนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเขาคิดกันเท่าไหร่ประมาณยังไงค่ะ ก็ทัวร์ของบีก็ตามชื่อเลยนะคะ ทัวร์แถวบ้านนะคะ เราก็จะเริ่มจากจุดศูนย์กลางก็คือบ้านเราเนี่ยค่ะ สถานีฟุโซนะคะ ก็คือจะต้องนัดเจอกันที่สถานีฟุโซแล้วบีไปรับค่ะ ซึ่งสถานีฟุโซเนี่ยนะคะ จะอยู่ห่างจากนาโกย่า สถานีนาโกย่านะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ นั่งรถไฟมานะคะ หรือถ้าเกิดว่าจะให้ไปรับที่สถานีนาโกย่าหรือแถวในเมืองในซากาเอะก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีค่าบริการเพิ่มเติมในการไปรับนะคะ ไปรับเที่ยวละ ห้าพัน เยนค่ะ เพราะว่า มันค่อนข้างไกลบ้านเรานะ ถ้าขับรถไปมันก็จะดูไกลกว่านั่งรถไฟอะค่ะ แล้วก็มีค่าทางด่วนด้วยก็จะแพงหน่อยค่ะ ก็ที่สะดวกน่าจะประมาณว่ามาเจอกันที่ฟุโซนะคะ แต่ก็ไปรับได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ที่ที่จะพาไปเที่ยวก็คือที่ที่เราจะเห็นกันในคลิปนะคะ ที่มีพาเด็กๆไป เป็นที่ที่อยู่บริเวณแถวบ้านเรา คือประมาณเมืองอินุยามะหรือเมืองฟุโซ แล้วก็ข้ามไปจังหวัดกิฟุที่เที่ยวแถวกิฟุต่างๆนะคะ คือจะเน้นไปทางกิฟุหน่อยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ติดกับจังหวัดกิฟุค่ะ คือเรียกว่าไปกิฟุเนี่ยจะจะไปง่ายกว่าไปในตัวเมืองนะคะ ก็จะเน้นไปแถบนั้นมากกว่า ก็เริ่มกันที่ plan ที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือใกล้สุดๆค่ะ ปราสาทอินุยาม่าค่ะ ที่มีพาเด็กๆไปเที่ยวไปเดินเล่นแล้วก็ซื้อของกินตามร้านอาหารต่างๆที่เขาขายเรียงรายอยู่นะคะ จนเดินขึ้นไปถึงปราสาทเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างทางไปปราสาทก็จะมีศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงด้านเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็สามารถไปขอพรตรงนั้นได้ แล้วก็ขึ้นไปบนปราสาทการชมวิวสวยๆวิวแม่น้ำคิโซกาวะค่ะ และก็ไปที่ศาลเจ้าโมโมทาโร่ หรือถ้าใครไม่ไปศาลเจ้าสามารถเลือกไปที่อื่นที่อยู่แถวนี้ได้นะคะ หรือจะให้พาไปร้านค้าอะไรต่างๆก็ได้ค่ะ คือค่อนข้างจะฟรีสไตล์แล้วก็ private มาก ไม่มีจำกัดเวลาเลยทั้งนั้นนะคะอ่ะลืมบอกไปว่าเริ่มเวลานัดเจอกันที่ เก้าโมงหรือ สิบโมงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเลยค่ะ ถึง ห้าหกโมงเย็นนะคะ ขากลับก็มีให้เลือกอีกนะว่ามาเล่นที่บ้านเราก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> มาเล่นกับหมากับแมวหรือมาเจอเด็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ปราสาทอินุยาม่านะคะ อันนี้คือให้ดูแบบคร่าวๆว่าจะเป็นแบบหน้าตาประมาณนี้รูปแบบประมาณนี้นะคะ ที่เราจะพาไป ส่วนอาหารนะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะไปกินร้านไหนนะคะ หรือจะเอาตามร้านที่มีเคยพาเด็กๆไปกินก็ได้ ค่าบริการ plan ที่หนึ่งค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนนะคะ ราคานี้รวม รถคนขับรถแล้วก็ไกด์นะคะ ซึ่งก็คือบี ส่วนคนขับรถนี่อาจจะเป็นป้าป่าบ้านถ้าเกิดเขาจะไปด้วยนะคะ แล้วก็ รวมค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ค่านู่นนี่นั่นหมดแล้วค่ะ ยกเว้นค่าเข้าสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ค่าอาหาร ไม่ได้รวมค่ะ ค่าอาหารก็คือแบบเออ กินจะกินอะไรก็จ่ายตามนั้นตามตามจริงไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า เกินสามคนขึ้นไปนะคะ คนที่สามขึ้นไปเพิ่มคนละ หนึ่งพัน เยนค่ะ และก็ไม่เกินเจ็ดคนนะคะ เพราะว่ารถเรานั่งได้แปดคนค่ะ plan ที่สองนะคะ ก็ยังคงอยู่ในเที่ยวใกล้ๆบ้านอยู่ค่ะ ก็จะมีอควาโตโตกิฟุหรือเอ่อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะคะ แล้วก็สวนที่เด็กๆชอบไปเที่ยวกัน ในนั้นก็จะมีร้านอาหาร มีชิงช้าสวรรค์ มีอะไรให้เราได้เล่นกัน เดินเล่นค่ะหลายอย่าง แล้วก็ Tower Park นะ Tower Park ก็คือเป็นสวนที่มี tower สูงๆ ให้ขึ้นไปชมวิวของ เมืองกิฟุแล้วก็เมืองนาโกย่าได้ค่ะ แล้วก็มีคากามิกาฮาระพิพิธภัณฑ์ เครื่องบินนะคะสำหรับคนที่ชอบแนวเครื่องบินต่างๆ หรือถ้าอยากไปแนวช้อปปิ้งไปห้าง ไปดงกี้ไป ห้างใหญ่อะไรอย่างงี้ก็สามารถเลือกไปได้ค่ะ อันนี้คือเรียกว่าฟรีสไตล์เลยนะคะ คือ plan ที่สองนี่ก็เลือกไปที่ไหนก็ได้ค่ะที่อยากไปเลย ที่อยู่ในบริเวณแถวๆนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะอควาโตโต้กิฟุพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะที่เราไปกันบ่อยๆค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เอ่อเครื่องบินนะคะ เครื่องบินแบบเครื่องบินรบค่ะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็เลือกไปได้ค่ะ plan นี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนเช่นกันค่ะ แล้วก็บวกเพิ่มตามที่ว่าสามคนขึ้นไปบวกคนละ หนึ่งพัน เยนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เอ่อที่เวลาไปสวนนะคะ มีบริการพิเศษสำหรับคนที่รักหมาอยากจะพาเด็กๆไลล่าลีลี่แล้วก็น้องเรไปเดินเล่น ก็สามารถเลือกว่าจะไปเดินเล่นกับหมาก็ได้นะคะ แล้วก็ plan ที่สามนะคะ ก็ยังคงอยู่แถวบ้านเช่นเดิมค่ะ อันนี้ก็คือเลือกไปได้นะคะ มี เป็นแบบแนว theme park ค่ะ เช่น เมจิมุระนะคะ หมู่บ้านสมัยเมจิ ก็จะมีรถไฟไอน้ำอะไรอย่างนี้อยู่อยู่ภายในสวนนะคะ แล้วก็มีอาคารจำลองเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นสมัยเมจิ ให้แบบสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับไปแนวนี้ หรือมีอีกที่หนึ่งก็คือ Little World นะคะ Little World ก็จะเป็นที่จำลองประเทศต่างๆ เมืองต่างๆ ของโลกหลายประเทศมาก คือเป็นสวนที่ใหญ่มากนะคะ เดินกันทั้งวันแบบ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินแล้วก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีอาหารของประเทศต่างๆ ให้ลองชิม แล้วก็ให้ไปเช่าชุดใส่เสื้อผ้าของประเทศนั้นๆ เดินถ่ายรูปก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอีกสวนหนึ่งก็คือ Monkey Park แล้วก็ เอ่อสวนลิงนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ชอบแนวเล่นเครื่องเล่นสมัยยุค เก้าสิบ หรือ แปดสิบ อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบบ เอ่อสวนสนุกย้อนยุคคนละแนวกับแนว ก็จะเป็นคนละแนวกับพวกแนวดิสนีย์หรือว่าดิสนีย์แลนด์หรือว่ายูนิเวอร์แซลนะ เรียกว่าสวนสนุกบ้านๆของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มี เอ่อเป็นแบบเหมือนสวนสัตว์เล็กๆนะคะ สวนสัตว์ลิงค่ะ สำหรับคนชอบแนวสัตว์ชอบลิงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็น plan ที่สามนะคะ เลือกไปตรงไหนก็ได้ค่ะ ค่าบริการก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนเหมือนกันค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นเมจิมุระอาคารแบบเมจิมุระกับ Little World อาคารจำลองประเทศต่างๆค่ะ ต่อไปก็มาถึง plan ที่สี่นะคะ จะไกลจากบ้านไปหน่อยค่ะ ปราสาทกิฟุค่ะ ก็จะพาเข้าไปในตัวเมืองกิฟุนะคะ ข้ามจังหวัดไปค่ะ ที่ปราสาทกิฟุก็จะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไป บนเหมือนเป็นภูเขานะ เพราะอยู่บนภูเขา แล้วก็หรือจะแบบหรือจะเดินก็ได้นะ ถ้าแบบอ้าวอยากจะเดินเป็นแนวสายแบบเดินเขาอะไรอย่างนี้ก็เดินได้ค่ะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ บีก็จะพยายามเดินไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปแวะที่หมู่บ้านกระรอกนะคะ สำหรับคนที่อยากเข้าไปเล่นกับน้องกระรอก แล้วก็หรือจะเลือกแบบกินอาหารบนเขาชมวิวสวยๆ อาหารก็อร่อยค่ะ ที่ตรงที่ปราสาทกิฟุเนี่ยนะคะ และบริเวณนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ว่าอยากจะเลือกเข้าตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะไปไหว้พระใหญ่ของกิฟุก็ได้นะคะ หรือที่ต่างๆที่ใกล้ๆบริเวณปราสาทกิฟุก็จะพาไปได้หมดทุกที่เลยค่ะ คือเรียกว่ายืดหยุ่นมากนะคะ ชอบแนวไหนอะไรยังไงบอกได้หมดค่ะ นี่นะเป็นปราสาทกิฟุนะคะ และบริเวณรอบๆค่ะ แล้วก็ค่าบริการในการไปปราสาทกิฟุจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เยนค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิด สาม คนขึ้นไปคนที่สามบวกเพิ่ม หนึ่งพัน เยนค่ะ แล้วก็ไปได้ไม่เกิน เจ็ด คนนะคะ plan ที่ห้านะคะ เมืองเซกิค่ะ เมืองเซกินี้ก็จะมี สระน้ำโมเน่นะคะ ที่เป็นแบบสระใสๆสีสวยๆ แล้วก็มีปลาว่ายไปมา อันนี้คือออกแนวไปเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีแบบแม่น้ำสวยๆ อยู่บริเวณนั้น รวมถึงร้านอาหารแบบ ปลาอายุค่ะ ที่เขาจะเอาปลาอายุสดๆนะคะ มาทำอาหารตามที่เราเลือก เช่นเราจะเลือกแบบปิ้งย่างทอดอะไรได้หมดเลยค่ะ ก็จะพาไปกินที่ร้านริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็เที่ยวแถวๆบริเวณเมืองกิฟุ หรือ หรือเป็นช่วงที่มีอาจิไซ เราก็จะไปอาจิไซโรดกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระหรือศาลเจ้าดังๆแถวนั้นค่ะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่าเอออยากกลับมาเที่ยวแถวบ้าน อยากซื้อของอะไรอย่างนี้ก็ ก็คือแบบค่อนข้างจะฟรีสไตล์ให้ให้เลือกไปได้หลายแบบนะคะ อันนี้นะคะก็คือโมเน่สระโมเน่ค่ะ แล้วก็ศาลเจ้าแถวนั้นนะคะ แล้วก็ปลาอายุค่ะที่อร่อยมาก ค่าบริการตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เยนค่ะ plan ที่หกคือเมืองโยโรนะคะ ก็คือไปที่สวนโยโรโคเอ็นค่ะ ที่มีน้ำตกนะคะ จะไปน้ำตกหรือว่าจะไปสวนสนุกแบบ สวนสนุกเล็กๆ สไตล์ย้อนยุคก็ได้ หรือจะไปชมสวนที่เป็นแนวแบบว่ามีอาคารแปลกๆ เป็นสวนเนินสูงเนินต่ำที่มีพาเด็กๆไปนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ เมืองโยโรนะคะ เข้าไปในสวน คือสวนโยโรเนี่ยคือใหญ่มาก มีที่เดินเล่นสวยๆ มีวิวสวยๆมากมายนะคะ แล้วก็เดินไปที่น้ำตกก็ได้ค่ะ ค่าบริการสำหรับ plan นี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เยนนะคะ แล้วก็ plan ที่เจ็ดนะคะ เมืองโอกากินะคะ ก็จะพาไปเดินเล่นไหว้ศาลเจ้าเกี่ยวกับการทำงาน การเงินกัน กันที่ศาลเจ้าจิโยโฮอินารินะคะ ทางเดินไปที่ศาลเจ้านะคะ จะแบบ มีร้านต่างๆมากมายเลยค่ะ ของกินให้เลือกนี่เยอะแยะเลย สามารถแวะแล้วก็ซื้อชิมได้ทุกร้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ที่ที่บ้านเราชอบนะคะ ชอบไปกิน แล้วก็หลังจากที่ไปศาลเจ้าแล้ว ก็จะพาไปซื้อของช้อปปิ้งกันที่ Costco ค่ะ เพราะว่ามีก็เป็นสมาชิกอยู่นะคะ พาเข้าได้ค่ะ สำหรับคนที่แบบชอบซื้อของชอบอะไรก็มา plan นี้ได้นะคะ นี่ค่ะเป็นศาลเจ้านะคะ แล้วก็นี่ที่เราไปยืนกินกันนะคะ คุชิคัตสึนะคะนี่ หรือว่าจะกินเป็นอาหารเป็นเซตก็ได้นะคะ นี่ปลาดุกนะคะ plan นี้นะคะ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เยนค่ะ แล้วก็มาถึง plan ที่แปดนะคะ คือเมืองกุโจค่ะ เมืองกุโจนี่เขาจะออกแนวแบบว่ามีร้านค้าน่ารักน่ารักสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีปราสาทกุโจค่ะ จะเรียกว่าออกจะออกแนวคล้ายๆทากายาม่าหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะเล็กๆกว่า แล้วก็คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เหมาะสำหรับแบบไปเดินเล่นชมความเป็นเมืองญี่ปุ่น แล้วก็เดินเล่นปราสาทกินอาหารกินปลาอายุอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเมืองกุโจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดินเล่นชมความญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็ขึ้นปราสาทกุโจค่ะ ค่าบริการสำหรับ plan นี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เยนนะคะ plan ที่เก้านะคะ ไปเที่ยวเมืองเอนะค่ะ ซึ่งเมืองเอนะนี้นะคะจะมี ให้เราได้นั่งเรือล่องเรือชมวิว แม่น้ำบนเรียกว่าเขื่อนนะคะ แล้วก็แบบมีหินสวยๆค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่เมืองไทโชมุระนะคะ หรือหมู่บ้านสมัยไทโชค่ะ ก็จะออกแนวเป็นเมืองแบบมีบรรยากาศของญี่ปุ่นสมัยไทโชนะคะ ก็จะเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยค่ะ นั่งเรือลำนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะพาชมไปเรื่อยนะคะ บริเวณ เขาแถวๆนี้ค่ะ ถ้ามาช่วงซากุระหรือใบไม้แดงนี่คือสวยมากนะคะ และนี่ค่ะเมืองไทโชนะคะ นี่ค่ะจะออกเป็น ก็คือนี่ค่ะชมเมืองสไตล์สมัยไทโชค่ะ ไทโชนี่เป็นสมัยหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เยนเช่นกันค่ะ plan ที่สิบนะคะ จะพาไปที่จังหวัดมิเอะอ่ะ คือไปคนละทางนะคะ ก็คือนาบานาโนซาโตะไปชมไฟหรือว่าจะเข้านากาชิมะสปาแลนด์ ก็คือเป็นสวนสนุกใหญ่ของจังหวัดมิเอะนะคะ สำหรับคนที่ชอบแนวแบบเล่นเครื่องเล่นแบบหวาดเสียวหน่อย หรือจะไป ช้อปปิ้งที่ Outlet นากาชิมะก็ได้ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะชมไฟกันนะคะ ที่นาบานะโนซาโตะ สำหรับคนที่เลือก plan นี้นะคะ ก็อาจจะต้องกลับดึกนิดนึงนะคะ ถ้าพักอยู่ที่นาโกย่านี่มันก็จะเป็นทางผ่านนะ เพราะว่าไปมิเอะมันจะผ่านไปทางนั้น ก็จะแบบว่าส่งที่ตรงที่พักแถวนาโกย่าได้เลยค่ะ plan นี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เยนนะคะ plan ที่ สิบเอ็ด ค่ะ มาโกเมะจุกุนะคะ กลับมาที่กิฟุนะคะ มาโกเมะจุกุนี่ก็คือเป็นเส้นทางเดินสมัยก่อน สมัยเอโดะอะไรอย่างเส้นทางเดินไปเกียวโตไปโตเกียวอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบคงความเป็นสมัยญี่ปุ่นโบราณอยู่ร้านค้าต่างๆ ก็จะเป็นเหมือนเราแบบย้อนยุคไปเดินในสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็น ร้านของที่ระลึกต่างๆนะคะ วิวดีมากอยู่บนเขาอ่ะ อาจจะเดินเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็อันนี้คือสนุกมากค่ะ และที่นี่ก็คือมาโกเมะจุกุค่ะนี่ เดินเล่นกันตามเส้นทาง เดินสมัยเอโดะนะคะ ค่าบริการสำหรับ plan นี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เยนค่ะ เพราะว่าก็จะออกไกลไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากแบบ plan ที่ใกล้ๆบ้านไปจนถึงไกลบ้านค่ะ แต่ก็แบบอยู่ในระยะทางที่แบบว่าเดินทางไม่เกินชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ plan สุดท้ายนะคะ plan ที่ สิบสอง ค่ะ อันนี้ก็ไปไกลอีกเช่นกันนะคะ ไปทางทะเลค่ะ ไปเกาะทาเคชิมะนะคะ แล้วก็ไปที่ทาเคชิมะซุยโซกุคัง หรือก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ ค่อนข้างที่จะ มีความน่ารักเล็กๆ แต่น่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบแนวแบบทะเลทะเลค่ะ ก็เลือกไปที่นี่ได้ค่ะ ก็คือที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแบบเล็กๆ แต่ว่าข้างในน่ารักแล้วก็น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ข้ามนะคะ ข้ามไปบนเกาะ นี่ แล้วเราก็เดินชมทะเลนะ เราก็ข้ามไปที่เกาะนี้ไปไหว้ศาลเจ้าที่นี่ค่ะ plan นี้ก็ไกลหน่อยนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เยนค่ะ และนอกเหนือจากที่พูดมานะคะ ถ้าใครอยากไปที่อื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถถามได้หมดเลยค่ะว่าให้พาไปที่ไหนก็เลือกได้เลยค่ะ เช่นในเมืองนาโกย่าก็ได้นะคะ หรือว่าในทุกที่ที่อยากไป หรือว่าจะเป็นจิบุริพาร์ค อันนี้ก็พาไปได้นะคะ รับซื้อตั๋วแล้วก็พาไปค่ะ ซึ่ง บีก็ต้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาซื้อตั๋ว จะเป็นชื่อของ ไอ ดี ของบีนะคะ แล้วก็ซื้อได้กี่ใบอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็รับจองตั๋วแล้วก็พาไปเลยนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ อันนี้คือนอกเหนือจากที่พูดไป สิบสอง ที่คือที่อื่นได้หมดนะ ถ้าอยู่ในจังหวัดไอจิ กิฟุ หรือว่ามิเอะนะ ที่ที่ประมาณแบบการเดินทางไม่เกินสักสองชั่วโมงค่ะ ขับรถพาไปได้ค่ะ ซึ่งราคาก็รวมแล้วนะคะ รวมทั้งไกด์ ทั้งคนขับรถ ทั้งรถน้ำมัน ค่าทางด่วน รวมทุกสิ่งแล้วนะคะ คิดว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆสำหรับคนที่แบบอยากไปเที่ยวแบบ private นะคะ ใครที่สนใจมาเล่นกับน้องหมาน้องแมวและเด็กๆก็ แวะตอนกลับได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทัวร์แบบบ้านๆนะคะ ก็ก็เที่ยวกันแบบญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเป็นกันเองค่ะ ยังไงก็ติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจจองวัน อ่ะ ลืมบอกไปว่ารับเฉพาะวันธรรมดานะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เด็กๆอยู่บ้านนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนเด็กเขาปิดเทอม อาจจะมีไกด์เด็กเพิ่มมาก็ได้นะคะ ถ้าเด็กเขาแบบขอไปด้วย ยังไงก็ฝากทัวร์ Japanbb ด้วยค่ะ
And blue is the color of when you were leaving.
めちゃめちゃ嫌いな人の髪の毛。
เอ้า มาหาว่าผมมามาเหมือนผม เด็กที่หนูไม่ชอบ <laughs> คืออะไร แล้วมาหาผมว่ามาดูแก่เหรอ เป็นป้าเหรอ ทำไมอ่ะ
You don't know me by name. It's like you don't know.
พวกหนูทำไมทำให้งานเข้ายามค่ำคืนอีกแล้วล่ะลูก <laughs> เอามาเก็บขยะกัน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
Anymore.